หุ้น
หุ้น
เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ถึงขนาดที่หุ้นภาคเช้าเนี่ยร่วงลงไปตั้งกี่จุดเนี่ยพี่จำไม่ได้ยี่สิบกว่าจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนเช้า
ภาคเช้าอ่ะ ภาคเช้ายี่สิบกว่าจุดนะภาคเช้าอ่ะ
ภาคเช้าลงไป ยี่สิบสองจุดสามหนึ่ง จุดค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์ร่วมกับกลต.กรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ต้องนัดแถลงข่าวด่วนตอนห้าโมงเย็น
ใช่
ถึงแม้ว่าตอนปิดตลาดก็ดูมันจะลดลงไปไม่มากเท่ากับภาคเช้าหรอกน้องไบร์ท
สรุปแล้วปิดตลาดเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป หกจุดแปดศูนย์ จุดนะคะ คือลดลง หกจุดแปดศูนย์ จุด หรือว่าลงไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่ะแต่ก็ถือว่าลง ในขณะเดียวกันไอ้เรื่องหุ้นเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ฝากการเมืองที่เป็นฝั่งสนับสนุนเอามากระทบกันตลอดเวลาน้องไบร์ท
อืม
เมื่อครั้งคุณพิธาตอนนั้นหุ้นตก พอคุณเศรษฐามาหุ้นขึ้น ตอนนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าวไหนบอกหุ้นขึ้นตอนนี้เอาละไงเนี่ยมีการโต้ตอบกันในทางการเมืองแต่มันมีประเด็นหลักที่คนในแวดวงตลาดทุนเขาตั้งคำถาม เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าต่างชาติเข้ามา short sell หรือจะเรียกว่าเขาใช้โปรแกรมซื้อขายอย่างรวดเร็วแบบอัตโนมัติที่เรียกว่า robot ทำให้มีการแห่เทขายและทำหุ้นตกหรือไม่ประการใด เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์ผู้จัดการตลาดรวมถึงเลขากลต.ต้องร่วมกันแถลงข่าวเลยน้องไบรท์
ค่ะ
เป็นการแถลงข่าวโดยกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภากรปิดทวัชชัยใช่
ก็คือ ส่วนเลขาสำนักงานกลต.คือคุณพรอนงค์บุษราตระกูลค่ะ
เป็นการแถลงร่วมโดยยืนยันว่า กรณีตลาดหุ้น ผันผวนและปรับลดลงในเชิงลบ มีการตั้งคำถามถึงสาเหตุเป็นเพราะนักลงทุนต่างชาติทำการ short sell
หรือว่าโปรแกรม trading ในการเข้าซื้อหุ้นไทยนะคะ
ทำให้หุ้นไทย
ตกลงอย่างหนัก ดัชนีปรับลดลงหนักและมากกว่าตลาดอื่นในภูมิภาค
ก็ประมาณว่าก่อนหน้าถ้าหุ้นตกก็มักจะมีคำตอบว่าเราก็เหมือนประเทศอื่นในภูมิภาคแต่คราวนี้มันหนักกว่า
ประเทศ ใช่ค่ะ เรา เราตกมากกว่าตลาดอื่นในภูมิภาค
โดยเบื้องต้นทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ยอมรับใช่ไหมน้องไบรท์
ว่าดัชนีหุ้นไทยปรับลดลงมากกว่าภูมิภาคจริงค่ะ
และ
แต่บอกว่าอยากจะให้เชื่อมั่นและเชื่อใจว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการติดตามเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดดูข้อมูลอย่างสม่ำเสมอและละเอียดมาก
สม่ำเสมอและละเอียด เป็นการยืนยันว่าไม่พบปัญหาการ short sell จากต่างชาติจนกระทั่งกระทบหุ้นไทยให้ร่วงอย่างหนัก
คือมันไม่ได้มีผลมาจากปัจจัยนั้นจริงๆอะค่ะ
อืม
และขณะนี้ยังไม่มีเหตุผลที่จะใช้มาตรการห้ามขาย short sell เหมือนกับตลาดหุ้นของเกาหลีใต้
อืม
คือมองว่าการจะปรับกลไกเรื่องการขาย short sell หรือว่า program trading รวมไปถึงการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นด้วยความถี่สูงเนี่ยมันจะต้องพบความผิดปกติก่อน
อืมอืม
จากการติดตามข้อมูลการซื้อขายที่ผ่านมายังไม่ได้พบความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ
คือค่าเฉลี่ยมันเท่าเดิม
ค่ะ
ไอ้เรื่อง short sell เนี่ยน้องไบร์ท
ใช่
เขายืนยันว่าอย่างนั้นถูกไหม โดยเลขาธิการอันเนี้ยเขาบอกปัจจุบันการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้น นิยมใช้เขาเรียกว่า robot trade หรือโปรแกรมซื้อขายเป็นหลัก ทำให้เป็นรูปแบบการสั่งซื้อขายด้วยความถี่สูงหรือ High Frequency Trading แต่จากข้อมูลไอ้ต้น robot trade นี่ก็เพียง สิบเปอร์เซ็นต์
ของวอลลุ่มการซื้อขายค่ะ
และ
บางกลุ่มก็ไม่ได้ใช้ความเร็วเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
แต่ใช้ส่งคำสั่งซื้อขายผ่านโบรกเกอร์
ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ไป
มองว่า
วินิจฉัยหรือไปฟันธงว่า
นักลงทุนต่างชาติเขาใช้โปรแกรมเทรดอัตโนมัติด้วยความเร็วเลยทำให้หุ้นตกเนี่ยค่ะ
ขณะที่เลขากลตว่ายังไง
คุณพรอนงค์บอกว่าการไปห้าม short sell คงจะไม่สามารถทำได้นะคะแต่ว่าสามารถติดตามข้อมูล
อืม
การทำการขาย short sell อันเนี้ยทำได้ค่ะ จะทำอันนี้แทน
อืม อืม
ซึ่งปริมาณการ short sell หุ้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มันมีสัดส่วนแค่ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายทั้งหมด
อืม
มันใกล้เคียงกับก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
การติดตามของกลต.เกี่ยวกับการทำ short sell และ robot trade เนี่ย
อืม
ก็ดูว่าเกิดจากการกระทำที่มันไม่เป็นธรรม หรือมีการซ้ำเติมภาวะตลาดหรือเปล่า ทำให้ เขาเรียกว่า sentiment ของตลาดหุ้นมันเสียไปหรือไม่อะค่ะ
อืมอืม
ซึ่งก็พบว่ายังไม่ได้ยังยังไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ
มันไม่ได้จำนวนมากพอ
ค่ะ
คือจิตวิทยาตลาดหุ้นเนี่ยน้องไบรท์ใครก็รู้ ถ้าดูแนวโน้มแล้วข่าวเฮ้ยต่างชาติมันแห่ขาย short sell แล้วมันขายเร็วมากเลยใช้ robot trade ไปแล้วเว้ยกู
อืม
แห่กันขายก็ไปกันได้เลยทีนี้
ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็ต้องออกมายุติความตื่นตระหนกด้วยการยืนยันว่าไอ้ short sell ไม่ใช่ประเด็น
อืม
ค่าเฉลี่ยมันก็ปกติ
ค่ะ
ไอ้ robot sell ไอ้ robot trade ก็ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
มันมีสัดส่วนซึ่งไม่ได้ผิดปกติแล้วบทสรุปสุดท้ายก็บอกว่าขอให้เกิดความมั่นใจด้วยข้อมูลของกลต.กับผู้จัดการตลาดหลัก ของกลต.กับตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ คือเราไม่สามารถห้ามเม็ดเงินลงทุนต่างชาติหรือว่า fund flow ต่างๆได้ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ fund flow ที่ไม่เหมาะสมไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทย
อ่า
ก็อยากจะให้รายย่อยมีความเข้าใจเรื่องนี้ด้วย
อ่าท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างเรื่องตลาดหุ้น เออ พูดถึงเรื่องนี้ ยังไม่มีใครถามคุณเศรษฐาเลยนะ
เรื่องหุ้นตก
เรื่องตลาดหุ้นแล้วหรือเกี่ยวกับเรื่องกลไกของตลาดหุ้นเนี่ยน้องไหม
ค่ะ
ยังไม่ได้พูดใช่ไหม สองสามวันที่ผ่านมาหรือตั้งแต่ระลอกก่อนที่ลงไปต่ำกว่าพันสี่ รอบนี้ยังขึ้นมาเหนือพันสี่นะ
อืม
อ่ะนี่หมายถึงดัชนีโดยรวม